หัวข้อ 1.3 อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาใช้รายละเอียดตามประกาศสรรพากรปี 2558 เราต้องไปแก้ไขข้อกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กดเข้าไปที่ข้อกำหนดระบบค่ะ คลิกเลือกแก้ไขข้อกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่ โปรแกรมจะแสดงค่า default ที่ตั้งไว้อัตโนมัติสำหรับการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ จากนั้นเรามาดูเทียบกับโจทย์ โจทย์กำหนดไว้ว่าขั้นที่ 1 ตั้งแต่ 1 ถึง 150,000 บาท ได้รับการยกเว้นภาษี ซึ่งเป็นไปตามที่โจทย์กำหนดค่ะ ขั้นที่ 2 151,001 บาทถึง 300,000 บาท อัตราภาษี 5% 301,000 บาทถึง 500,000 อัตราภาษี 10% 501,000 บาทถึง 750,000 บาท อัตราภาษี 15% 751,000 บาทถึง 1 ล้านบาท อัตรา 20% 1,000,001 บาทถึง 2 ล้านบาท อัตราภาษี 25% 2,000,001 บาทถึง 4 ล้านบาท อัตราภาษี 30% 4,000,001 บาทขึ้นไปเสียภาษีอัตรา 35% เป็นไปตามที่โจทย์กำหนดค่ะ กด F10 บันทึก